มาที่ละครของเรากันบ้างฮะคุณผู้ชมละครเรื่องฤทัยบดีนะฮะที่แฟนๆจะได้ชมกันตอนแรก
ค่ะ
15 พฤษภาคมนี้นิวจะบอกว่าเคมีลงตัวมากและที่สำคัญ
อืม
พี่เจี๊ยบลองดมสิแถวนี้ได้กลิ่นอะไรแบบหวานๆละมุนละมุนกลิ่นของความรักอะได้กลิ่นบ้างไหมเนี่ย
ทำไมอะ ยังไม่ได้กลิ่นอะอาจจะต้องเห็นภาพก่อนแล้วแบบเดี๋ยวกลิ่นมันตามมา
อ่ะงั้นภาพมาเลยฮะคุณผู้ชมบอกเลยว่าคุณผู้ชมนะรออินได้เลยกับความน่ารักของน้องการสวยประหารสวยกินคนนะฮะนี่มาพร้อมกับน้องโดนัท ภัทรพลด้วยคุณบิว
ค่ะ
ณัฐพลก็มาเจนนี่ ชยิสราก็มานะฮะเป็น2คู่4คนที่
ค่ะ
confirm เลยว่าลงตัวมากๆวันนี้เนี่ยเรามีภาพตอน Workshop มาด้วยนะฮะเป็นเหมือนกับวันแรกๆเลยนะฮะที่ทีมนักแสดงหลัก4คนเนี่ยมาเจอกันก็ต้องบอกว่าบรรยากาศในวัน
อือฮึ
Workshop เนี่ยโอ้โหสนุกสนานมากก็คือวัน Workshop เนี่ยเบื้องต้นก็คือมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวละคร
ค่ะ
มาลองซ้อมบทกันดูว่าเฮ้ยต้องปรับตรงไหนกันบ้างจูนตรงไหนกันบ้างซึ่งในมุมของนักแสดงดีไหมพี่เจี๊ยบ
ใช่ ดีมากนะจริงๆการ Workshop มันถือว่าจำเป็นมากนะคะเพราะว่าเราจะได้ละลายพฤติกรรมรวมถึงจะทำให้นักแสดงเนี่ยเข้าใจบทบาทของตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะและในวันนั้นนะก็มีคุณครูสอนการแสดงนะคะรวมถึงผู้กำกับอย่างพี่ถาสถาพรนาควิไลมาช่วยติวเข้มแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
ครับ และนอกจาก4นักแสดงนำแล้วนะครับผมก็ยังจะมีน้องๆจาก
ค่ะ
7HD New Star นะฮะ3คนก็คือน้องดีมปุณฤกษ์แทนบุรันรัตน์และก็ยาหยีปริยชาตินะครับผมที่มาเล่นละครเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกมา
ค่ะ อืม
Workshop ด้วยกันด้วยนะฮะบรรยากาศจะสนุกขนาดไหนตามไปชมกันเลยครับ
อืม ค่ะ
ชื่อปานฤทัย หรือเรียกว่า
ข้าถามว่าเอ็งเอาผ้าผืนนี้มาจากไหน
ข้าไม่รู้
รู้สึกว่ามีอะไรต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะเลยครับ
เราลองแบบเข้าไปเป็นตัวละครนั้นการเดินการนั่งการวางตัวอะไรแบบนี้ครับเพื่อให้เราชินแล้วก็แบบทำให้มันมีชีวิตขึ้นมาจริงๆ
ถึงแม้ว่าจะเป็นน้องใหม่แต่ผมสู้ตายแน่นอน
คือแบบ ช่วยมันแบบ
คือตัวปลาฤทัยมันก็จะมีความขี้เล่นเยอะ ค่อนข้างเยอะเพราะแล้วเราเป็นคนเรียบร้อยไงเราก็เลยแบบค่อนข้างยากนิดนึง
ตอนแรกๆอ่ะถ้าให้มาเล่นเรื่องแรกนะเรียบร้อยอ่ะเล่นได้แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ก็คือหนูกับพี่วิวเคยเจอกันมาก่อนแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า ไม่ได้แบบว่า
เจอที่ไหน อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการแบบมากระชับมิตรอันแบบหนึ่งแล้วก็มาแบบคุยเรื่อง
กระชับมิตร
กระชับมิตรเหมือนแบบมาสร้างความสัมพันธ์ใหม่อะไรครับผมแล้วก็มาเรื่องบทด้วย
มาพบปะกันมาละลายพฤติกรรม
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับรวมถึงพวกเรา4คนแล้วก็น้องๆทุกคน
โอ้โหทุกคนตั้งใจมากเนาะพี่เจี๊ยบเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเจอกันได้ตอนแรกนะครับฤทัยบดี 15 พฤษภาคมนี้และที่สำคัญใครที่คิดถึงบรรยากาศแบบเสาห้า
ค่ะ
จะบอกว่าทีมละครเสาห้าก็มาเล่นเรื่องนี้กันเยอะ
เรื่องนี้เหรอ
จริงๆแล้วพี่ซ่ากับพี่เวอร์นะผู้จัดของเราเนี่ยเขาเข้าใจว่าแฟนๆนะชอบละครเสาห้ามากเขาก็พยายามมีแบบว่ามีความ
ค่ะ
remind มีอะไรให้แบบนึกถึงกันอยู่เยอะๆหลายๆ
เสาห้า
moment คุณผู้ชมติดตามชมกันได้เลยทางช่อง 7HD นะครับ